ทุกชีวิต ที่เกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย ล้วนต่างก็แสวงหาความสุข ด้วยกันทั้งนั้น เพราะพื้นฐานของทุกชีวิต ตั้งอยู่บนความทุกข์ ทั้งทุกข์ประจำและทุกข์จร ที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีการ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ที่แตกต่างกันไป แต่ความสุขต่างๆเหล่านั้น มักจะเป็นความสุขชั่วคราว เช่น สุขที่เกิดจากการดูภาพสวยๆ ฟังเสียงเพราะๆ ดมกลิ่นหอมๆ ลิ้มรสที่อร่อยๆ ความสุขที่อิงด้วยอามิส เหล่านี้ ไม่นานก็จืดจางห่างหาย ไม่นานก็แปรเปลี่ยนไป เพราะไม่ใช่สุขที่แท้จริง ทำให้จิตเร่าร้อนเมื่อทะยานอยาก ครั้นได้มาแล้วก็ลุ่มหลง และเศร้าสลด เมื่อพลัดพรากจากไป แต่ตำนานในความสุขที่แท้จริงเนี่ย มีจุดเริ่มต้น และจุดสูงสุดอยู่ที่จุดเดียวกัน คือ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หน้าที่ตรงนี้เนี่ย เป็นจุดที่ปลอดความคิด แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และความสำเร็จสมหวัง เพียงเราเอาใจมาหยุดนิ่งอย่างเบาสบาย ให้ต่อเนื่องกันไป ไม่นาน เราก็จะพบกับความสุข อันเป็นอมตะที่แท้จริงนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่กล่าวไว้ในเตมิยชาดกว่า บุคคล เมื่อถูกมัจจุราชครอบงำแล้วจะยินดีไปทำไม จะมีประโยชน์อะไรด้วยการแสวงหาทรัพย์ ผลไม้ที่สุกแล้ว ย่อมเกิดภัยจากการหล่นเป็นนิจ ฉันใด สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้ว ย่อมมีภัย จากความตายเป็นนิจฉันนั้น ชนเป็นอันมาก เห็นกันอยู่ในเวลาเช้า บางคน ครั้นพอตกเย็นก็ไม่เห็นกันเสียแล้ว ชนเป็นอันมากเห็นกันอยู่ในเวลาเย็น บางคน ครั้นพอรุ่งเช้าก็ไม่เห็นกันอีก การเจริญมรณานุสติ ไม่ใช่เป็นเรื่องการมองโลก ในแง่ร้าย ที่คิดแล้วทำให้จิตใจของเราหดหู่นะจ๊ะ แต่เป็นการพิจารณาเห็นโลกและชีวิต ไปตามความเป็นจริง เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ความตาย สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลา เพียงหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกก็ตายแล้ว เวลาที่เรานอนหลับ เราเนี่ยไม่อาจจะรู้ได้เลยว่า จะมีโอกาส ให้เราได้ตื่นลืมตามาดูโลก ในเช้าวันใหม่หรือเปล่า นี่เป็นความจริงที่ต้องพิจารณากันบ่อยๆ และจะทำให้เรานำไม่ประมาท ในการดำเนินชีวิต เมื่อไม่ประมาท ชีวิตก็ปลอดภัย การเดินทางไกลในสังสารวัฏ เพื่อมุ่งไปสู่พระนิพพาน ก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การเจริญมรณานุสติ มีอยู่หลายวิธีด้วยกัน พระวิปัสสนาจารย์ ในสมัยโบราณ ท่านได้รวบรวมวิธีการเอาไว้ถึง8อย่างด้วยกัน คือ ท่านได้พิจารณาถึงความตาย โดยอาการเหมือนเพชฌฆาต ที่เงื้อดาบขึ้น เตรียมฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่ให้ประหาร เพราะความตายมาพร้อมกับการเกิด แล้วฆ่าเอาชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายไป เหมือนดอกเห็ดที่ผุดขึ้นมา ก็เอาดินติดขึ้นมาด้วย สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาก็พกพาความแก่ และความตายมาด้วยเช่นกัน เมื่อเกิดมาแล้วต่างก็บ่ายหน้าไปสู่ความตาย เปรียบดังดวงสุริยาที่ขึ้นแล้ว ย่อมมีเวลาอัสดง ท่านให้พิจารณาถึงความตาย โดยการวิบัติแห่งสมบัติ คือ สมบัติทั้งหลายในโลกนี้นะ ย่อมอยู่ได้ชั่วขณะ ที่วิบัติยังไม่ครอบงำ แต่เมื่อวิบัติครอบงำ ก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ ขึ้นชื่อว่าสมบัติ ที่จะล่วงพ้นวิบัติไปได้นะไม่มีเลย ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเสื่อมสภาพไป หรือเพียงพิจารณาถึงความตาย โดยให้เปรียบเทียบกับคนอื่นๆ ไม่ว่าบุคคลนั้น จะเป็นผู้มียศใหญ่ มีบุญมาก มีฤทธิ์มาก มีปัญญามาก เป็นพระราชามหากษัตริย์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่างก็ต้องจากโลกนี้ไป จะไหนเลยเราจะไม่ตาย ทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันหมด ให้พิจารณาถึงความตาย โดยร่างกายนี้เป็นของสาธารณะ แก่สัตว์มากมาย คือ เป็นที่อาศัยอยู่ของสัตว์หลายจำพวก พวกที่อาศัยผิวหนังก็กัดกินผิวหนัง พวกที่อาศัยเนื้อก็กัดกินเนื้อ พวกที่อาศัยกระดูกก็กัดกินกระดูก สัตว์ที่อาศัยอยู่เหล่านั้น ต่างก็เกิดแก่ตาย ถ่ายอุจจาระและปัสสาวะอยู่ในกายนี้ ร่างกายนี้เป็นทั้งเรือนคลอด เป็นโรงพยาบาลสุสาน ของหมู่สัตว์เหล่านั้น กายนี้เป็นของสาธารณะ แก่สัตว์ต่างๆอีกหลายชีวิต ที่เรามองไม่เห็น ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เป็นปัจจัยแห่งความตาย ทั้งที่เป็นภายใน ได้แก่โรคหลายร้อยหลายพันชนิด ทั้งที่เป็นภายนอก ได้แก่สัตว์มีพิษ ทั้งธาตุพิษและไอพิษ หรือเกิดอุบัติเหตุเป็นต้น อุปมาเหมือนลูกศรหอกและก้อนหิน ที่ถูกซัดขว้างมาจากทิศต่างๆมุ่งเป้ามาที่ตัวเรา ดังนั้นอันตรายแห่งชีวิตต่างก็มุ่งมาที่ร่างกายเรานี้นะ เหมือนถูกกำหนดชะตากรรมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยบุญและบาปที่เป็นตัวปรุงแต่ง ตัวเราจะเต็มใจ หรือไม่เต็มใจต้อนรับ ก็ต้องรับมือกับความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัว ให้พร้อมกันทุกคนนะจ๊ะ พึงพิจารณาถึงความตาย โดยอายุนั้นไม่ยั่งยืน เพราะชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย อาศัยลมหายใจเข้าออกจึงเป็นอยู่ได้ ถ้าไม่หายใจก็ตาย และผูกพันอยู่กับอริยบทสี่ จึงดำเนินอยู่ได้ อริยบทใดเกินประมาณ เช่นยืนนานเกินไป เดินนานไม่ได้หยุดพัก อายุสังขารก็ย่อมเสื่อมลง และก็ยังผูกพันกับความร้อนความเย็น เย็นเกินไป หรือร้อนเกินไป สังขารก็อาจจะวิบัติไป เพราะทนไม่ได้ ผูกพันกับมหาภูตทั้งสี่คือ ธาตุดินน้ำลมไฟ หากธาตุอย่างหนึ่งอย่างใดกำเริบ เสียสมดุล ในร่างกาย ก็ถึงแก่ชีวิตได้ ผูกพันอยู่กับอาหาร เมื่อไม่ได้อาหารกายนี้ก็ไม่มีเรี่ยวแรง ที่จะสืบต่อไปได้ พึงพิจารณาถึงความตายโดยไม่มีนิมิตหมาย เพราะไม่มีกำหนด ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ถึงเมื่อไร จะตายตอนไหน เพราะบางคนตายตอนอยู่ในครรภ์ก็มี ตอนเด็กก็มี ตอนหนุ่มสาวก็มี ตอนแก่ก็มี จะตายด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้ จะป่วยตาย หรือจะประสบอุบัติเหตุตาย จะตายตอนเช้ากลางวันเย็น ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน จะตายที่โรงพยาบาล ที่บ้านหรือนอกบ้าน บนบกหรือในน้ำ ถ้าไม่มีนิมิตหมายบอกล่วงหน้า และเมื่อตายไปแล้วจะมีคติอย่างไร จะไปเกิดในภพภูมิไหน ก็ไม่อาจรู้ได้อีกเช่นกัน เหมือนโคที่เขาเทียมเกวียน และเดินวนไปเวียนมาอย่างนั้นแหละ เพิ่งพิจารณาถึงความตาย โดยชีวิตเป็นของน้อย ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย มีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัด สั้นจนน่าใจหายทีเดียวนะจ๊ะ เพราะโดยเฉลี่ย อายุของมนุษย์ยุคนี้ ก็อยู่ในช่วง 75 ปี เมื่อเทียบกับบางยุคที่มนุษย์ มีอายุถึง 10,000 ปีบ้าง 80,000 ปีบ้าง แสนปีบ้าง ก็เป็นช่วงอายุที่แตกต่างกันมากเหลือเกิน ปัจจุบันนี้นะ ใครที่อายุขัยเกิน100 ปี แสดงว่าอายุยืนมาก แต่จะมีสักกี่คน ที่จะอยู่ถึง100 ปี ดีที่สุดอย่าประมาท ให้เร่งทำความดีเข้าไว้ และสุดท้าย พึงพิจารณาถึงความตาย ที่ว่าโดยปรมัตถ์ คือ ขณะแห่งชีวิตของสัตว์ทั้งหลายสั้นนัก ชั่วความเป็นไปแห่งจิตดวงหนึ่งเท่านั้นเอง พอจิตดวงนี้ดับ สัตว์ก็ได้ชื่อว่าดับคือตายนั่นเอง เพราะธาตุสี่ซึ่งเป็นส่วนของรูป ไม่มีส่วนที่เป็นนาม คือใจควบคุมเสียแล้ว จึงเหมือนท่อนไม้ผุพัง ที่ถูกทิ้งไว้ในป่า มีแต่ตั้งเอาไปเผาไฟ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพุทธประสงค์ให้พุทธบริษัททั้งหลาย มันเจริญมรณานสติ อยู่เนืองๆชนิดทุกลมหายใจเข้าออกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เพราะชีวิตมนุษย์นั้น สั้นยาวเพียงแค่ ลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกเท่านั้น ไม่ได้ยืนยาวอย่างที่เรานึกคิดเอาเอง การพิจารณาถึงความตายนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ลูกๆต้องพิจารณาโดยแยบคาย พิจารณาบ่อยๆครั้นความตายมาปรากฏต่อหน้าเราจริงๆเราจะได้ไม่หวาดกลัวต่อมรณะภัย แต่จะรับกับสถานการณ์นั้นได้อย่างสงบ ด้วยใจที่ผ่องใส ว่าเราน่ะ จะจากโลกนี้ไปอย่างผู้มีชัยชนะ ฉะนั้นน่ะ อย่าลืมหลักวิชานะจ๊ะ ถ้าใจหมองก็ไปอบาย ใจใสก็ไปสวรรค์ แต่เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ตั้งใจ สั่งสมบุญกันให้เต็มที่ เพื่อแข่งกับเวลาที่เหลือน้อยลงทุกขณะ และมรณะภัยก็กำลังคืบคลานเข้ามา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ให้มันทำใจหยุดใจนิ่ง ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัวให้ได้ จะได้เป็นเครื่องยืนยันความมั่นใจ และความปลอดภัยให้กับตัวของเรา เมื่อเข้าถึง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับพระธรรมกาย ก็จะได้ชื่อว่า เป็นผู้ไม่ประมาท และฉลาดในการดำเนินชีวิต อย่างแท้จริงนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ